ครับผมสวัสดีครับพวกผม Big Diy Channel นะครับผมวันนี้จะมาใส่ลูกปืนนะครับผมทุ่นนะครับ ของนี่ครับซื้อมาใหม่นะครับอันนี้ของเก่านะอันนี้ของใหม่นะครับผม คืออันเก่า แตกนะครับ แตกเลย ก็เป็นของใหม่นะครับ ใส่ลูกปืนนะครับผม เบอร์ไอตัวเล็กจะเป็นเบอร์เล็กนะครับ ใช้ค้อนตอกเลยครับ นี่นะครับ นี่ครับ ครับผมเสร็จแล้วนะ ใส่ผิดอันนะครับผม อันนี้คือตัวดูดลูกปืนนะครับ สำหรับ เรามีลูกหมูหรือว่าสาย ดี ไอ วาย นะครับผมตัวดูดลูกปืน มีไว้ติดบ้านดีที่สุดนะครับผม เพราะว่ายังไง บางครั้งลูกปืนก็แตกครับ ปืนจะเป็นตัวประคองนะครับผม ทุ่นนะครับ ใช้ ลูกบล็อกเบอร์แปดนะครับผมในการตีนะตีไม่ให้มันบุบนะครับผมขอบข้างตรงนี้นะ นี่ก็เข้าไปเลยครับ สังเกตนะครับฝั่งไหนมีพวกเศษไม้เศษอะไรก็น่าอยู่ข้างหน้านะเพราะว่า อันนี้จะเป็นลูกบล็อกเบอร์สิบนะครับเป็นตัวยาวไว้ตอกลูกปืนนะครับ ตอกลูกปืน อ่าเสร็จแล้วนะครับผม เสร็จแล้ว นี่เป็นตัวดูดนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับถ้าเพื่อนๆจะใช้ตัวใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับผมมีขายอันนี้ผมซื้อตัวเล็กมานะครับ เสร็จแล้วครับผม แบบนี้ ต้องเอานี้ออกก่อนนะครับ วิธีงัดออกนะครับใช้นี่นะ แค่นี้แหละครับ อะไรมาลอง เอาสปริงออกจากเบ้านะครับผม วิธีถอดนะครับ ใส่ เบ้านี้ไปก่อนนะครับ ใส่เบ้าไปก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่แบบนี้ ไปเลย ใช้การสังเกตเอานะครับว่ามันเข้ากันหรือเปล่าหาวิธีเข้ากันนะครับผม ครับผมใส่สปริงตรงนี้นะ จะมีสปริงนะเห็นไหมครับ ต้องใส่สปริงดันไว้นะครับผมไม่งั้น มันจะมาล็อกตลอดนะครับสปริงมันดันไว้ ครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับผม แล้วใส่แปรงถ่านนะครับผม ทำการทดลองนะครับ สำหรับพวก วงเดือนหรือว่าหินเจียนะครับผม สามารถซ่อมเองได้นะครับผมสายสาย ดี ไอ วาย นะครับ ซ่อมเองที่บ้านได้ มีไขควงหนึ่งอัน ก็ดูดลูกปืนอะไรเงี้ยครับค้อน ให้ดีก็ฮีเตอร์เข็มนะครับ ใส่ไว้ แล้วใส่แปรงถ่าน ต้องฝนแปรงถ่านนะครับผมเพราะว่าแปรงแปรงถ่านมีเล็กมีใหญ่อันหนึ่งนะครับผม ของเก่าเขาก็มีรอยฝนมานะครับ มีรอยฝนมา ฝนตามนะครับผม กระดาษทรายเบอร์แปดสิบผมฝนนะครับ นี่นะครับกระดาษทรายเบอร์แปดสิบนะใช้ฝน ใช้ฝนนะครับผมทานะครับแปรงทานะ เท่าแล้วนะครับ ได้แล้ว ครับผมเสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีการ เปลี่ยนตูดนะครับใส่แปรงทานะครับ เทคนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Big Diy Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ